สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ของการทำตาสองชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแผลยังบวมอีกเยอะไหมนะคะทุกคน แผลยังบวมอีกเยอะนะคะ เห็นไหม นี่ แต่เราให้ดูนะคะ สังเกตว่ามันบวมหมดเลยนะคะ บริเวณนี้เนาะ นะคะ แต่ความเจ็บนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยเจ็บแล้วนะทุกคน คือไม่เกือบจะไม่เจ็บแล้วนะ ถ้าเทียบกับเมื่อวานนี่คือเมื่อวานนี่เจ็บเยอะมากนะคะ หลังจากที่ยาชาหมดฤทธิ์คือเราเจ็บนะคะ แล้วก็ไม่อยากถ่ายวิดีโอกะว่าจะถ่ายวิดีโอแต่ไม่อยากถ่ายนะคะ กินยาเสร็จแล้วก็นอนนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูแผลนะคะ คุณหมอเย็บละเอียดมากเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอมือเบามากๆ แล้วในขณะที่ทำเนี่ยคือแบบหมอจะถามตลอดเลยนะคะ ว่าเจ็บไหมนะคะ ถ้าเจ็บหมอจะแบบเติมยาชาให้ คือหมอจะเติมยาชาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเจ็บนะ แต่วันนี้ช้ำ อันนี้เราเพิ่งประคบเย็นเสร็จนะคะ ก็ออกมานั่งเล่น เดี๋ยวเรามาดูวันที่สามกันนะคะ ว่าจะบวมอีกเยอะไหม วันนี้วันที่สามแล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าบริเวณนี้จะเริ่มบวมๆ แล้วก็มีจ้ำแดงๆขึ้นนะคะ แล้วตรงนี้ก็ จะแดงเพิ่มนะคะ แต่ถามว่า เอ่อ ความรู้สึกก็คือเหมือนตาจะเบิกกว้างได้ขึ้นมานิดนึงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราดูวันที่สี่กัน วันนี้ก็เป็นวันที่ วันที่ห้าแล้วนะคะ สำหรับตาสองชั้นนะ ก็คือความบวมลดลงค่ะ อ่า ชั้นตาบริเวณนี้รู้สึกว่ามัน เล็กลงกว่า วันก่อนเนาะ แต่ว่าความแดงเนี่ยค่ะ ช้ำ เนี่ยค่ะ จะเป็นรอยช้ำๆนะคะ จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่วันนี้แดงกว่า นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูวันที่หกกันค่ะ ค่ะวันนี้ก็ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ หรือครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาไหมออกกันนะคะ วันนี้หมอนัดช่วงเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะไหม อัปเดตนะคะ ตอนนี้ก็จะมีรอยแดงนะคะ เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นรอยแดงเยอะนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีนะคะ มีนิดเดียว อันนี้จะเยอะหน่อยนะคะ ส่วนอาการอื่นไม่มีนะคะ อาการเจ็บอะไรไม่มีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันหลังจากเอาไหมออกเสร็จนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแผล ไม่เจ็บนะคะ ตัดไหมหมอมือเบามากเลย แล้วก็หมอบอกว่ายังบวมเยอะอยู่นะคะ ให้ประคบร้อนต่อไปนะคะ นะคะ ยังบวมยังช้ำเยอะอยู่ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูวันถัดไปกันค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ทำตาสองชั้นครบสิบสองวันแล้วนะคะ เอ่อ ตอนนี้เริ่มชั้นตาเริ่มเข้าที่แล้วนะคะ แต่ยังไม่เยอะนะคะ แล้วก็แผลนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่หายดีนะคะ แล้วก็ความช้ำบวมนะคะ ยังมีตรงนี้นิดนึง แล้วก็บริเวณนี้ค่ะ นิดนึงค่ะ ส่วนข้างนี้ก็ไม่มีแล้วนะ แต่ข้างนี้จะบวมกว่าอยู่นิดนึงค่ะค่ะ อันนี้ตาสองชั้นนะคะ ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูความบวม ก็ยังมีบวมอยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะเวลาลืมตาก็รู้สึกว่าเหมือนบวมอยู่นะคะ แต่ชั้นตาเริ่มเข้าที่เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ